เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้หรือเปล่าคะ ก็มีเพลี้ยนะคะทำการที่จะเกาะแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงในส่วนของยอดฝรั่งใบฝรั่งของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะส่งผลเสียหายให้กับต้นกล้าของเราได้นะคะ ในส่วนนี้ก็คือฝรั่งอาจจะมี เสียหายได้นะคะ เขาจะเกาะนะคะอยู่หลังใบนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากก็คือจะบริเวณยอดยอดใบ นะคะ ทีนี้สาเหตุก็มาจากการที่มดนะคะ ก็นำในส่วนของตรงนี้มานะคะ แล้วก็ ในช่วงของ ฤดูกาลนะคะ ฤดูฝนปลายฝน นะคะ ต้น ที่สลับฤดูกาลกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของฤดูฝน ก็จะมีพวกนี้อยู่ได้นะคะ สังเกตเห็นนะคะ จะก็จะมีตัวอ่อนๆนะคะ แต่ว่านี่ที่พามาให้ดูวันนี้เราใช้ ง่ายๆมากนะคะ ในการที่จะกำจัดในส่วนของตรงนี้ นะคะ ก็นี่จะมีอาการที่จะแห้งติดใบไปแล้วนะคะ ยอดสีดำๆนี้คือตายติดใบแล้วนะคะ ด้วยง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้โดยการที่จะเอานะคะ ของที่ใช้ในบ้านในครัวนะคะ ก็คือในส่วนของผงซักฟอก แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ ผสมน้ำนะคะ ใส่ฟอกกี้ แล้วก็ฉีดพ่นสัก สองสาม ครั้งนะคะ จริงๆอันนี้ครั้งเดียวเขาก็ตายเกือบหมด ถ้าเกิดเรา พ่นให้โดนตัวนะคะ อยู่ใต้ใบอย่างนี้ก็ซ้ำกันนะคะ ก็ผงซักฟอกผสมน้ำยาล้างจาน แล้วก็ใส่น้ำ นะคะ ก็ไม่ต้องเยอะนะคะ พอเป็นฟองตรงนี้จะทำให้ตัวเขารีบแห้งตาย นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าเราฉีดไปเพียงหนึ่งครั้ง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับนะคะ เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกัน หากเพื่อนเพื่อนเจอปัญหานะคะ ก็สามารถที่จะนำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ